มาแล้วจ้าวัยรุ่นจ๋าซุปเปอร์คาร์นะพบกับ ฟอร์ดมัสแตง 2.3 Eco Boost ออกใหม่ป้ายแดงบ่มีตังนี่นะบ่ได้นั่งเป็นบุญดากนะครับพี่น้อง แต่ว่ามาหาเสมรถซิ่ง คุณก็สามารถขับได้นะออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 4 ล้าน ไอเสมขายเพียงแค่ 2,590,000 บาท ไปชมนะ 2.3 เบนซินนะครับ แม็กใหม่ย่างใหม่นะรถอยู่สระแก้วบ้านเฮาอยู่อรัญญประเทศนะเจ้าของเก่าอยู่อรัญ
ไปได้แล้ว
เราน่าจะเข้าปอยเปรตอยู่ตอนนี้ <laughs> อย่าถาม ในคนมีตังค์แหละครับขับรถรุ่นนี้นะสระแก้วบ้านเราเนาะนะโอ้โหดูภายในไม่น้อยๆ20,000 โลนี่สตาร์ทหน่อยนะโคตรคุ้มอ่ะจ้ะออกใหม่ป้ายแดงรวมนั่นรวมนี่เกือบ 4 ล้านมาหายเสียมขายเพียงแค่ 2,590,000 บาทนะแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณจะซื้อจริงๆ เอาส่วนลดไป 150,000บาทคุ้มไหม
โอ้โหโคตรสุด โคตรคุ้ม
คุ้มไหม
คุ้ม
สุดไหม
สุด
สุดสุดสุดคอมเมนต์เข้ามา
อือหือเจอ
แชร์ไปแชร์ไปนะสตาร์ทให้เบิ้งฮะโอ้โหเป็นไงส่วนลด150,000โอ้ได้นั่งเป็นบุญดากแล้วบุญดากแล้วครับพี่น้อง <laughs> นะผ่อนเพียงแค่เดือนละ 40,000 เรื่องเงินดาว มีเท่าไหร่มาคุยกันไอ้เสมรถซิ่งจัดให้นะสีแดงโอ้โหทะเบียน 9998 นะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับ สามารถมาดูรถตัวจริงที่นะกรุงเทพนะหรือว่าจะไปดูที่ไหนสระแก้วสาขาที่ไอเสียมอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเอารถมาให้ดูนะบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีโดยรถสไลด์นะคงจะมาขับไปส่งแล้วครับรุ่นนี้ครับพี่น้อง <laughs> โอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
ราคาต่อรองได้อีกนะจ้ามีส่วนลดให้ 150,000 บาท แล้วยังต่อรองได้อีกไปรุ่น โอ้โหหรูหราหรูหราหมาเห่าซื้อให้เมียน้อยแต่บ่
อุ้ยอุ้ยเมียหลวงล่ะ
<laughs> ตัวนี้ซื้อให้เมียน้อยเดี๋ยวเมียหลวงขับตัวนี้
เมียหลวง ตรงนี้
สามห่วงไป <laughs> สามห่วงติดแก๊ส
ติดแก๊สติดแก๊สไหม
<laughs>
ติดแก๊สบอโอ้ยขออย่าเฮ้ย
เดี๋ยวเมียกูรับชมคลิปอยู่นะครับมึงไป
ไปทั้งเมีย
เลิกวันนี้เลย
ไปทั้งครูเลย
หยอกหยอกว่าได้หัวนะครับพี่น้องแต่ไอ้เสมเนี่ยเป็นผู้ที่แบบว่า
เออ ครับ
ถือศีลห้า
ถือศีลน่ะ
นะก่อนนอนนะเปิดฟังธรรมะทุกมือ
กินเจ อ่า
นะสวดนะอภิธรรม
อ่ะพี่ได้
นั่งกรรมฐาน
ปะโต
นะ <laughs> สวดชินบัญชร
โอ้ ย
นะ <laughs> คือ อ้ายเป็นคนธรรมะธรรมโมนะท่านผู้ใดหู้จิตใจลึกๆของอ้าย
เออ จิตใจที่จริงเนาะเนาะเนาะ
นะมาเป็นของเครื่องครับนะแง่ลึกนะโอเค เครื่องเป็นเครื่องเบนซินนะจ๊ะวัยรุ่นจ๋านะมาเบิ้งร่องแก้มรับประกันรถบ่มีการเฉี่ยวชนครับเม็ดองเม็ดอาร์คอันนี้ของแท้นี่บ่แม่นไต้หวันนะเด้เสม โอเคปะ
โอเคครับไอ้
นะสติกเกอร์อยู่ครบเครื่องนิ่มๆ โอ้เรื่องแรงม้าไม่ต้องห่วง ปูดปัดปูดปัด
เหยียบให้ไหว
นะ เหยียบให้ไหวเอาให้อยู่เอาให้ทัน 2,590,000 บาท ส่วนลดทันที 150,000 บาท รับชมคลิปวิดีโอนี้ นะวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรเบอร์โทรที่อยู่เข้ามานะเดี๋ยวไอ้เสมเดินเรื่องให้ นะ สุดไหมเวทน
สุดครับพี่
เอาใครชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะเดี๋ยวไอ้เสมจะมารีวิวพวกเบนซ์ BM ซุปเปอร์คาร์ให้ชมเรื่อยๆผสมผสานกันไป แล้วก็รถหลักหมื่น ก็เดี๋ยวมีราคาแบบเนี้ย3ห่วง 20,000 30,000 เดี๋ยวมีทุกรูปแบบแล้ว เพราะว่า รถลูกค้าขอแบบ
จับต้องได้
หลายสไตล์มีทุกระดับ เพราะว่าไอ้เสมบริการทุกระดับประทับใจตั้งแต่คนจนถึงคนรวย บริการทุกระดับประทับใจเท่าเทียมกันนะพี่น้องอยากได้รถสไตล์ไหน นึกถึงไอ้เสมรถซิ่งครับเอาพิมพ์คำว่าสุดสุดแล้วก็สุดไอ้เสมแชร์ไปส่วนลด 150,000 บาท และค่าแนะนำรอท่านอยู่ว่าไงวัยรุ่นจ๋า